สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับหม่ามี๊อีกแล้วนะคะ ในช่อง supertsuki ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำการฟาร์ม หลงทางนะไม่ต้องแปลกใจ ถ้าไม่หลงทางคือไม่ใช่หม่ามี๊ ปกติจะมีคนนำทางนะ โอ้ย อะไร ลืมไปหมดแล้วว่ามันเล่นยังไง ไวไม่ได้ นะคะ เราไม่ชิน นี่เราเข้าเซิร์ฟธรรมดานะ ไม่รู้ว่าจะมีคนมาตามฆ่าเราหรือเปล่า อาจจะไม่นะ เพราะว่าเขาอาจจะไปแบบลงดงลงดันอะไรกันนะ ตอนนี้มันอัปเดตนี่ อัปเดตเท่าไหร่แล้ว 11 12 13 หรืออะไร เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สำหรับแฟนคลับของ Roblox เดี๋ยวมามีจะลองฟาร์ม ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้เวลมันตันก่อน กำลังต่อสู้กันนั่นไง ใครอะ หลอนนะ มันก็คือมอนส์นั่นเองนะ ตอนนี้ค่าหัวเหลือ 2.4 นะคะ คือเราไปเร็วๆไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่ามีไม่ได้เล่นนานแล้วมันจะมึนหัว มันจะหมุนไวมาก ปกติแล้วถ้าเรา stream เนี่ยก็จะมีคนมาช่วยฟาร์มนะ ถ้า stream อ่ะเดี๋ยวทุกคนจะมึนงง นี่มีคนลงดันกันอยู่หรือเปล่า เอ๊ะเก็บอย่างนี้แบบนี้น่าจะได้ช้าแหละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บทำคลิปเก็บไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ตัวนี้คือตัว ที่เราจะฟาร์มเนี่ยคือมัน เขาเรียกว่าอะไรอะเลเวลเยอะสุดแล้วใช่ไหมตัวมอนเนี่ย พันเท่าไหร่นะ 1,200เนาะ มันมีตัวที่เยอะกว่านี้ไหม ใครเล่นอยู่ก็แนะนำบอกได้นะคะ พิมพ์บอก ใต้คลิปก็ได้ค่ะ ตอนนี้หม่ามีเป็นเผ่า ปีกนางฟ้าแล้วนะคะ เขาเรียกเผ่าอะไรสกายเปียหรอ แต่ว่าปีกยังสั้นอยู่ ปีกยังเล็กอยู่ ยังเป็นแบบว่า ปีกขั้นหนึ่งนะ ยังไม่ได้ไปอัปเกรดนะคะ อัปเกรดกันยังไง ต้องไปเก็บดอกอะไรอีกไหม นั่นไง ป้าบเขาให้ เราจะได้กี่เวลเนี่ย <laughs> จะทำได้กี่ quest เอาจริงๆ ค่อยๆลองดู เหมือนเดี๋ยวถ้ามันเข้ามือแล้วน่าจะเล่นได้นะ ค่อยๆไปก่อน ฟึบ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  ฟึบ นี่มีตัวมังกรนี้ด้วย หนึ่งเว้ย ช้ามาก จะดูดิว่ามันใช้เวลานานแค่ไหน วันนี้คงไม่จบ รับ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  เอ๊ะตรงไหนนี่ ทำไมหล่นข้ามไปแล้ว นั่นไง บอสเกิดเราลองไปตีบอสไหมเผื่อแบบ เราจะเก็บได้ทันที โดยที่ไม่ต้องมาเดินเก็บทีละตัวแบบนี้ ใช้เวลาในการ สำหรับมัน เราไปเก็บไอ้ตัวนั้นดีกว่า ให้ทำ นี่ต้องมา โมกใช่แล้ว จะจัดการเจ้าสโมก โมกเราไปเก็บเงินก่อนดีกว่า ได้มาอีก 3,000 อะไร เนี่ย หมดแม็กมา ตายไปแล้ว อยู่ในซอกหลืบของมัน มันผลักมาจนมุมเหรอ จนมุมซอกหลืบ โอ้ย ตาย สามารถจัดการมันได้นะ ต้องไปเรียกเพื่อนมาก่อน น้อยแน่ ได้นะคะทุกคน เคยฆ่าสโมคคนเดียวได้ประมาณ2ครั้งนะ เหมือนฟุกยังไงก็ไม่รู้อะ แล้วดูดิ แล้ววันนี้เดี๋ยวฟาร์มเท่านี้ก่อนละกัน เพราะว่าถ้าฟาร์มเยอะๆแล้วอาจจะมึนหัวได้นะ เพราะว่าหยุดเล่นไปนานอย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวเราฝึก ค่อยๆให้มันปรับไปได้เรื่อยๆก่อน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย